เราทำยังไงให้หน้าของเราดูเด็กได้ตลอดนี่อายุเพิ่ง 34 ไปหมาดๆนั่นก็คือนางกับแนนใช้เม็ดโบท็อกหรือว่าเซรั่มร้อยไหมในตำนานนั่นก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะทุกคน เป็นเม็ดมุกที่บีบออกมาแล้วก็รูดไปที่หน้านะวันนี้ไม่ทา
เราทาทุกวัน
วันนี้ยังไม่ทาเมื่อเช้าลืมนะ
จะบอกทุกคนว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ไม่มีที่ไหนในโลก ชื่อว่าสารเอโทซิน ปกติแล้วเนี่ยมันจะชอบขายพวกคอลลาเจนใช่ไหมทั้งกินทั้งทาใช่ปะแต่การมีแค่คอลลาเจนไม่ทำให้หน้าตึง อาจจะทำให้หน้ายืดหยุ่นดี
ใช่
แต่ตัวนี้กระตุ้นอีกอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้คืออีลาสติน
เด็กมันจะมีเยอะ
อีลาสตินคือความยืดหยุ่นและตึงกระชับของหน้า
เวลา ใช่หน้านางกับแนนเนี่ยก็จะไม่หย่อนคอยเวลากักตัวอยู่บ้านเพราะว่าไม่มีคลินิกไปแล้ว
ซึ่งน้องเขา เรา รูดขึ้นแบบนี้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างคนที่ได้ลองใช้แค่ครึ่งหน้าไปเดี๋ยวไปดูกัน
มาดูผลกันนะคะ หลังจากที่ เราใช้แคปซูลล็อกหน้า1เม็ดแล้ว เป็นไงคะ เห็นแล้วไหมคะว่าข้างเนี้ยมันจะยังมีแก้มอยู่ แต่ในขณะที่ฝั่งเนี้ยเรียวขึ้นแล้ว ชอบมากเลยอ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มร้อยไหมนะคะ ก็ใช้แทนการร้อยไหมแล้วก็การฉีดโบท็อกซ์ต่างๆนะคะ การใช้ง่ายมากๆนะคะ เป็นการรูดขึ้นแบบนี้สารสำคัญของเขาชื่อว่าเอโทซินค่ะ คือสารที่ใช้ในการกระตุ้นอีลาสตินใต้ผิวหนัง เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกของโลกนะคะ ที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ตอนนี้ ครั้งเดียวหน้าแน่นแล้วก็ยกกระชับทันทีง่ายมากๆ วิธีการนะคะ สามารถยกได้ตั้งแต่คิ้วแก้ม เหนียง คอ หลังมือจุดไหนที่เหี่ยวจุดนั้นตึงทันทีหลังจากที่ใช้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้นะ ที่อื่นเขามีแต่การสร้างคอลลาเจนนะ แต่ที่นี่นะคะทำได้แม้กระทั่งสร้างสารที่ชื่อว่าอีลาสติน สังเกตเลยค่ะ ด้านที่ใช้ริ้วหายทันทีค่ะ พวกเราเนี่ยเคยไม่ใช้สัปดาห์หนึ่งแกเพราะหมด
เป็นไง
จับแล้วหน้าแบบ ฉันคือคนแก่
เนียน <laughs>
จับเฮ้ยมันเหมือนติดปลายนิ้วออกมาเว้ย แต่เนี่ยพอเราใช้อย่างเงี้ย มันแบบดึงกลับเด้งกลับเด้งกลับ
อุ้ย
หน้าเด้งมาก
คือเขาบอกว่าเมื่อใช้หมดกระปุกแล้วนะอีลาสตินเราจะสร้างได้ดีมากถึง 120% ดีขึ้นเหมือนวัยเด็กเด็กแบบตูดเด็กเด้งๆอะแก
ฉันชอบมันมากแก
หนึ่งกระปุกก็คือเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปคลินิกช่วงนี้นะคะแล้วอยากที่จะสร้างอีลาสตินโดยธรรมชาติเป็นสารสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกนะคะสามารถติดต่อพี่แนนได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามลิงก์นี้นะ
ตามข้างล่างเลย add ไลน์มาคุยกันนะคะ
description
แนนจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่แนนสาบานกับพระเจ้าเลยว่าแนนจะใช้มันทั้งชีวิต ทั้งชีวิตขาดมันไม่ได้ พูดแล้วขนลุก
ไม่ได้แล้ว
ขาดไม่ได้ไม่ได้แล้ว ดีจริงๆ ไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยจริงๆค่ะ ใครไม่อยากแก่นะคะ กินตามเราและใช้ตามเรานะคะ
อันนี้มีคนถามกินกี่เม็ดคะเช้า1เม็ด2 1เม็ดหรือเปล่าใช้ค่ะใช้คือทา1เม็ดไม่ใช่กินนะคะน้องค่ะตัวนี้เอาไว้ทานะคะคุณน้อง
เอาว่าวันนี้นะคะ เรามาจบที่ทั้งความสวยภายในและภายนอกกันไปพร้อมกันกับช่องทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly Twins ของเรานะคะ วันนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์และทางช่อง YouTube Channel ของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะคะและใครยังชอบให้นาแนนมาป้ายยาอะไรนะคะขายก็บอกว่าขายไม่ขายก็บอกว่าไม่ขายนะคะ
ใช่ <laughs> ไม่ขายคน
และเราอย่าลืมนะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราไปสู่1 ล้าน subscribe ด้วยพร้อมๆกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราสองคนลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย จำไว้เราจะไม่ยอมแก่เด็ดขาดเลย
ย
อย่าเพิ่งรีบท้องนะ อย่าเพิ่งรีบนะ